มึงไม่ต่อยมั่งกูบอกว่าราคามันเป็นรองเขาเยอะนะ
ไม่ต่อยราคาวิ่งอย่างเดียวเลย ยังไงของมึงเนี่ย
ทำไมเป็นเพราะ
ไม่รู้นะ ไอ้หามึงสวัสดีครับ
ที่ระเบิดโทสะนี้เป็นเพราะ
มันคือแบบ
ไม่มีความกระตือรือร้น
ไม่ สั่งทำอย่างมันไม่ฟังเราบอกให้ต่อยมวยมันแต่พลิกได้มันต้องมีหมัดต้องต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องแพ้ชนะไม่รู้มันต้องต่อยมั่งนี่ไม่ต่อยเลย
เป็นหัวหน้าเขาเหรอ
ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมผู้กบครับ
ฮะ
กบครับ
คือที่นี่เขาห้ามทำร้ายนักมวย
ครับครับ
นะยิ่งบนเวทีด้วยภาพออกไปนี่เราเสียหายนะ
เอ้ยผมอย่ามากันดิ
ทำไมชกเป็นไงอ่ะ ฮะ
ไม่ดีราคาก็ไม่ดีด้วย
ชกไม่ดีไง ชกไม่ดีเพราะเราไม่สู้หรือว่าเพราะอะไร
สู้อยู่เป็นยังไง
เหรอสู้ใช่ไหม
บำรุงทุกอย่าง
แต่ทีหลังนี่ พูดนั้นเข้าใจนะคืออย่ามาทำร้าย
ครับครับครับ
ไม่เอา